นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มาก เออ ตัวใหญ่ไหม
โอ้ดูตัวใหญ่จะเท่า Nitrous เลย
เอาไหน เอาในตัดกำให้เลย โยน
เออ นั่งโยนอ่ะ
โอ้โห นี่โอ้
ก่อน
สวัสดีครับ วันนี้น้องไนตรัสอยู่ที่ไหนครับ
พระใหญ่
พระใหญ่เพชรบูรณ์ครับ
วัดพระพุทธมหาธรรมราชา
นี่น้องไนตรัสจะพามาดูปลาคาร์ฟนะโอ้โหตัวใหญ่เยอะมาก นี่
ตัวใหญ่ไหม
โอ้โห
บอก
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มาก เออ ตัวใหญ่ไหม
โอ้ดูตัวใหญ่จะเท่า Nitrous เลย
ตกลงไปนี่
ตกลงไปนี่โดนกินแน่
ให้อาหารปลาข้างหลังกัน
เดี๋ยวข้างหลังจะมี หลังองค์พระจะมีให้อาหารปลาเนาะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาข้างหลังกัน ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มี ไปเดี๋ยวน้องไนตรัสพาไปข้างหลังไปให้อาหารปลากันครับ ไปเลย นี่น้องไนตรัสมาแล้ว เดี๋ยวไปให้อาหารปลากันครับ ใช่ไหม ให้อาหารปลา
ใช่เหรอ มาทางนี้ลงทางนี้
นี่ ไปลงไปเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังองค์พระใหญ่นะครับ พระพุทธมหาธรรมราชาเนาะ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม แล้วด้านหลังขององค์พระก็จะมีนี่นะครับ เป็นสะพานกลางน้ำเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะ ไป เดี๋ยวน้องไนตรัสจะพาไป
นะคะ
กดอาหารปลาครับ
ตกใจตกใจนก ไปขึ้น
โอเค นี่นะครับ เป็นเครื่องกดอาหารปลาเนาะ
ป้าอ้าวหยอด
เป็นตู้หยอดเหรียญ ตู้หยอดเหรียญเอาในตัสหยอดเหรียญนะ
หยอดไหม อันนี้หยอดแล้ว
นี
เอาใส่เอาหยอดเอาใส่เข้าไปครับ
่ เอาใส่เข้าไป
ใส่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ไหน โอเค เข้าไปแล้ว โอเค นี่นะ กดมาแล้วเมื่อกี้6ด้วย <laughs> โอเคนี่เดี๋ยวน้องไนตรัสให้อาหารปลา
นั่งลงโยนนั่งลงครับ โยนเลยจับอย่างนี้เลยลูกจับกำเลย
กำเลย เดี๋ยวไปล้างมือเอา
กำโยน
นี่ โอ้ปลาเยอะนะ
ให้ทีละเม็ดไม่ได้ลูกกำเลยกำ
เอาแม่ปุ๋ยลองโยนหน่อย
นี่จับอย่างนี้นี่จับแบบแม่อย่างนี้นี่
ไหน
หนึ่งสองสาม
โอ้นี่นะโหตัวใหญ่ นี่ดูตัวใหญ่มาก แม่ปุ๋ยโยนตรงนี้ให้หน่อย โอ้ โอ้ โอ้ตกใจเหรอ ฮะในตาตกใจเหรอเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ดู นี่โอ้ โอ้
เอามานี่
น้องไนตรัสตกใจเลย โอ้ปลาตัวใหญ่ใช่ไหมนี่นี่นี่
ปลาตัวใหญ่มาก นั่งลง
นี่ ตัวใหญ่มาก อันนี้เดี๋ยวดูมือพ่อพงนะนี่มือพ่อพงนะ นี่ ตัวมันใหญ่มากโอ้ ดูมือพ่อนะนี่
ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
มาใกล้ๆแม่เดี๋ยวมันกระเด็นใส่ ไม่อยากเปิดตกนะ
เอาไหนเอาในตัดกำให้เลยโยน
เออนั่งโยนอ่ะ
โอ้โห ไงชอบใจไหมตัวใหญ่ตัวใหญ่เปล่าปลาตัวใหญ่ใหญ่มากไหม โอ้โหน่าจะตัว
ใส่โท
ใหญ่
เลย
พอๆกันในตัดเลย
โอ้ยฟังยังไงใส่หัวตัวเองล่ะลูก
ตัวใหญ่มาก
ดูในไหนด้วย
พ่อดูถ่าย โยนโอเค
ไปข้างในด้วยค่ะเดี๋ยวในไม่ได้
นี่นะ สระน้ำหลัง องค์พระใหญ่นะครับ
ปลาตะเพียนด้วย
นี่ เดี๋ยวเราพาเดินไปตรงนี้ สะพานกลางน้ำเนาะ ตรงนู้นด้านในก็จะมีเกาะกลางน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแต่ตอนนี้เราให้อาหารปลาก่อนในตาให้อาหารปลาก่อน จะหมดยังโอ้เหลือเยอะเลย
มีปลาอะไรนะ
นี่
ทับทิมเหรอ
ปลาทับทิม มีปลาทับทิมปลานิลนะครับ ปลาทับทิมหลงฝูง ปลาครับ <laughs> ปลาครับ นู่นมีปลาทับทิมก็มี
ปลาทับทิมปลาทับทิม
โอ้ยโอ้กระเด็นใส่ในตัด
มาเร็วไปดูเร็ว ชอบไหม
นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆ
หนึ่งจ้ะ
อืม
นั่นหนูหนักมาก
สองแม่ลูก ให้อาหารปลาสนุกเลย สนุกกันเลย
ต้องให้ไกลๆมั่งไกลๆมาไม่ถึง
ไกลๆมาไม่ถึงเหรอ นี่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 
ตกลงไปนี่โดนกินเลย
ตกลงไปนี่ตัดโดนกินแน่ เหลือแต่กระดูก
ตัวมันใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
มันได้กินไหมล่ะเนี่ย บางตัวมันจะได้กินไหมล่ะลูก
บางตัวก็ไม่ได้กิน
เฮ้ยกระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดอย่าไปยีดนะว้ายลูก
นี่จะ
รีบไปรีบไปเดี๋ยวไปล้างหน้าไปล้างมือ
ไหน หมดยัง
จะหมดแล้วครับ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เอาช่วยกันเยอะๆดิตัดเยอะๆ
นี่จะหมดแล้ว
ไปเร็วจะได้ไปล้างมือลูก
ในตัดเอาในตัด โยนเลย
จะได้ไปล้างมือครับ
กำมือกำแล้วก็เทเลยเดี๋ยวไปล้างมือ โอ้
มาแม่เทใส่มือให้แม่
แม่ให้แม่เทใส่มือ โอเค
เอาโยน
เทเอาโยน โอเค
อีกทีนึงหมดแล้วอ่ะ
โอ้โหนี่
ทีเดียวนะ
เต็มไปหมดเลย
อ่ะโยนหมดแล้ว โยน
ใครว่างๆหรือว่าใครผ่านมาเที่ยวเขาค้อก็
บ๊ายบายปลาก่อน
แวะได้แวะให้อาหารปลาแวะเที่ยวพระใหญ่ได้นะครับ
นี่บ๊ายบายปลาบ๊ายบายปลา ไปแล้วนะไปล้างมือแล้วนะ
ไปเดี๋ยวไปล้างมือ
ไป ให้หน่อย
โอ้โห
ไปล้างหน้าให้หน่อย
ไอ้ตัดโอ้โหจับหน้าไงเพื่อนเลยหน้าเพื่อนเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าวไหน ล้างมือ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ให้แม่ล้างหน้าให้ก่อน
ใครจับหน้าเมื่อกี้อย่าไปจับ
มาล้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราไป เดินสะพานกลางน้ำกัน นะครับ
เดี๋ยวก็ขาปิดนะเดี๋ยวล้างมือก่อนไม่จับล้างมือ
เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรครับ กบใช่ไหมใช่กบไหมเนี่ย
ตัวอะไร เต่าปะ
กบแล้วก็มีเต่าด้วย
ไม่จับแล้วพอไม่จับเอาปิดน้ำครับ
นี่
ปิดทางไหนปิดทางไหน
กบเคโล
โอเคมายืน
มีเต่าไว้
เดี๋ยวมาเช็ดหน้าก่อน
มีเต่าด้วย
เต่าไว้
นี่มี อันนี้เต่าอันนี้
มายืนตรงนี้ก่อนมาล้างหน้าก่อน
มีกบ โอเคไป
ไปเดี๋ยวไปแล้วไป
เดี๋ยวเราเดินไปนู่น
มา
สะพานกลางน้ำนี่ไปขึ้นตรงนู้นแล้วก็เดินไป
หน้ามาหาแม่ก่อน
น้องไนตามาดูนี่มีปลาหางนกยุงด้วย
น้อย
นี่ไง
อย่าหลับนะครับยืนดูเฉย
นี่ โหมีปลาหางนกยุง โหเยอะเลย เยอะเลย
คนกบเว้ย
ไหนโอ้นี่เหรอ
ตัวปลอมมั้ง
นี่เหรอ
ตัวปลอมกับจริงวะนะ
จริงหรือปลอมวะเนี่ย
เออแล้วจะตามมัน
ตามันใสจัง
ของจริง
จริงดิ
ใช่
เฮ้ยใช่เปล่า
ของจริง
ใช่จริง
จริงเหรอ
ใช่ใช่ดูขามันดิ ของจริงของจริง
จริงใช่ไหม
ใช่ใช่ตาใสปิ้ง
เออตามันใสอ่ะ
โอ้
เรียกดินายตาเรียกดิ
นี่
เพื่อนๆเห็นตัวนี้ไหม
เออ เพื่อนๆไหนในตาบอกว่าอะไร
เพื่อนๆอาชี้เพื่อนๆดูสิ
เพื่อนๆตัวเต่าตัวสีดำใช่ไหมนี่ นี่เต่า
ตัวสีดำใช่ไหม ไป
เป็นรูปปั้นเนาะ
เร็ว
ไปเดี๋ยวน้องไนตรัสพาไป เดินสะพานกลางน้ำแล้วเดี๋ยวเราไปเกาะกลางน้ำตรงนู้นกันเนาะ ไปตามไนตรัสไปเลยครับ นี่นะครับตอนนี้เราอยู่สะพานกลางน้ำอยู่หลังองค์พระใหญ่นะครับผม สวยงาม นี่น้องไนตรัสดูอะไร
ไม่ทราบ
ฮะนี่โอ้มีรูปปั้น
มีช้าง
มีอะไรมั่ง
มีช้าง
มีช้าง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไก่งวงเหรอ <laughs> ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ฮะ ไม่รู้
ครุฑเหรอ
น่าจะใช่แหละแล้วก็มีพญานาค
ก็พญานาคไอ้นั้นมังกร
พญานาค
นั่นแหละเออนั่นแหละมังกรพ่นน้ำอันนี้ไก่ จันบอกอันนี้ไก่
<laughs> ไก่แล้วใช่เหรอ นี่ตอนนี้เราอยู่ศาลากลางน้ำแล้วนะครับนี่ ศาลากลางน้ำ
วันนี้ไม่มีแดด
วันนี้ไม่มีเดท อันนี้ตู้ให้อาหารปลาในนี้ก็มี โอเคเดี๋ยวนายตาพาไปนู่นเกาะกลางน้ำครับ ไปเกาะกลางน้ำเรียกเพื่อนๆหน่อย
เพื่อนๆไปดูแล้ว
เพื่อนๆไปดูเกาะกลางน้ำ
ไปดูแล้ว
ไปกันครับ โอเคครับตอนนี้เราถึงเกาะกลางน้ำแล้ว
หลวงพ่อ
อ้าวไหน
ไหนจะไปตรงไหนไปชี้
จะไปไหนนะจะตัดจะไปดูตรงไหน
นี่หลวงพ่อ
นี่ดูหลวงพ่อ
ไปไหว้
นี่เหรอ
ครับจ้ะไปไหว้
โอ้
ได้ด้วยเนี่ยใช่ครับตรงนี้ได้ด้วยครับอายืนตรงนี้แหละอาวิน
นี่นะครับก็จะมีรูปปั้นเนาะ นี่ จัดเป็นสวนนะครับ เป็นสวนกลางน้ำเลย
นี่
ไหนน้องไนตัสจะไปไหนเนี่ย
น้อง เดินดูครับ
เดินดู นี่ต้นไทรสวย ไทรยาวลงมาโหจะถึงพื้นเลย นี่น้องไนตัสจะนั่งดูปลาเหรอ
อืม
โอ้โหเราไม่ได้เอาให้หัวอาหารเนาะ
นั่งตรงนี้เราให้นั่งสุดอันนี้
เออ นั่งเอาบรรยากาศโอ้เย็นมากดูนั่งริมน้ำ
ชื่นใจไหมลูก
น้องไนตัสนั่งริมน้ำนี่
ดูไปดู
ไปดูปลากับพี่เขาไหมเดินไปดูปลาตรงนู้นไป
ผู้ปกครองต้องดูแลน้องดีๆหน่อยนะ
เออ
ลอดช่อง
คือ ผู้ปกครองเอาน้องๆมาต้องระวังดีๆเพราะว่าช่องตรงนี้ห่างเขาทำห่าง
ไปไหนลูก
ตกลงได้เลย
มาเอา
เด็กตัวเล็กๆตกลงได้เลย ระวังกันด้วยนะครับ
เนี่ย
ไป
ไม่ใส่ครับ
ไปเดี๋ยวน้องไอตัสพาเดินไปดูรอบๆ
เดินวนกันดีกว่า
นี่พาไปดู อันนี้คือด้านหลังนะครับ ถ่ายจากเกาะกลางน้ำเนาะ นี่น้องไนตรัส ไหว้พระเหรอ โอเคครับ
อยู่นู่น
ของจริงอยู่นู่นไป
เรา
ฮะดาวอีกแล้วเหรออ๋อ ตอนนี้ไนตรัสจะกำลังจะกลับแล้วนะครับ มา เดี๋ยว
บ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบายเพื่อนๆยัง
ไปซื้อไส้กรอกต่อ
ไปซื้อไส้กรอกต่อ
ฮะ
ด้วย
บ๊ายบายเพื่อนๆด้วย
บ๊ายบายไปดูกบก่อนนะ
แล้วก็อะไร
ไส้กรอก
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ไปกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แม่คอยดูกบ